ครับ สวัสดีครับ มารีวิว โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตาก วันนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับ ในรอบ 2 ถึง 3 อาทิตย์เลยนะครับ ฝนไม่ตก อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีนะครับวันนี้ หลังจากที่ฝนตก3 อาทิตย์ติดต่อกันนะครับ แดดนี่ไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เจอแสงแดดเลยครับ วันนี้ดีหน่อย มีแสงแดดออกมา ไม่ได้เจอแสงแดดมา ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ ไอ ตู้เสื้อผ้า ของที่เป็นไม้อัดนะครับ ขึ้นลาหมดเลยนะครับ อากาศดีนะครับที่อำเภอพบพระนะครับ ใครอยากมาอยู่ที่นี่ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ใครมาได้มาอยู่ เพราะอากาศดีทั้งปีนะครับ ฝนตก ดีมากตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้ครับก็ถือโอกาสมาออกกำลังกายนะครับ หลังจากที่ ฝนตก ติดต่อกัน3 สัปดาห์เต็ม นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของโรงเรียน ตึก4 ชั้นที่สูงมากๆ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศที่กลางสนามนะครับ อันนี้นะครับ โรงเรียนสีเขียว สวยมาก ตึก4 ชั้นนะครับ ขนาดใหญ่เลย ฝนตกทุกวันก็ดีนะครับ ทำให้ หญ้าเขียว ชุ่มชื้นนะครับ แต่ข้อเสียคือ ไม่ได้ซักผ้านะครับไม่มีโอกาสได้ ซักผ้าเลยผ้านี่ถ้า ซักมือไม่มีเครื่องซักผ้าที่ประมาณ3 ถึง 4 วันนะ กว่าจะแห้ง แต่ถ้ามีเครื่องซักผ้าก็อาจจะ1 วัน ปั่นแห้งได้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ถือโอกาสมาออกกำลังกายด้วยนะครับ วันนี้มีดวงอาทิตย์นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอดวงอาทิตย์มาเลย3 สัปดาห์เต็มนะครับ บางวันนี่ไม่โผล่เลย บางวันโผล่มานิดเดียว แต่วันนี้นี่ถือว่าโผล่มาเยอะครับ มาออกให้เห็นเป็นปรากฏการณ์ น่าจะ เกือบ3 สัปดาห์เต็มนะครับที่ไม่ได้เจอดวงอาทิตย์เลย อากาศ แต่ก็ดีนะครับ ได้ออกกำลังกาย ได้เอาเหงื่อออกบ้าง บรรยากาศโดยรอบนะ นี่เป็นห้องดนตรี แต่ดวงอาทิตย์ออกมาก็รู้สึกสดชื่นดีนะครับ มันทำให้ มีแรง มีกำลังใจ ทำงานอีกครั้งนะครับ ถ้าฝนตกนี่มืด แล้วก็เฉอะแฉะไปหมดเลยครับ แต่ก็ข้อดีก็ทำให้ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเขียวชอุ่มนะ ถ้าฝนตก ก็ดีไปอีกอย่างนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ โรงเรียนตอนนี้เงียบสงบนะครับ นักเรียนมาโรงเรียนไม่ได้ จากสถานการณ์โควิดนะครับ ที่แพร่ระบาดหนัก ก็ยังคิดถึงบรรยากาศที่ มีนักเรียนเยอะๆ นักเรียนวิ่งเล่นกันเต็มโรงเรียนนะครับ อยากให้บรรยากาศแบบนั้นกลับมาอีกครั้งนะครับ อยากให้บรรยากาศที่มีนักเรียนมาวิ่งเล่นในโรงเรียน ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ระหว่างครูนักเรียน ผู้ปกครองนะครับ ตอนนี้โรงเรียนเงียบเหงามากนะครับ อยากให้นักเรียนมาโรงเรียน อยากให้ มี กิจกรรมที่โรงเรียนเกิดขึ้นนะครับ อยากให้โควิด-19 หายไปไวๆนะครับ ถ้าโควิด-19 หายไปนะครับ นักเรียนก็จะได้มาโรงเรียนได้นะครับ แล้วก็ กิจกรรมการเรียนการสอนก็จะได้ เดินหน้าต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเดินนี้ก็เดินหน้าต่อนะยังเดินหน้าอยู่ ในการรูปแบบการสอนออนไลน์นะครับ แต่ถ้านักเรียนมาโรงเรียนก็ จะสนุกกว่ามีความสุขกว่านะครับ โรงเรียนก็จะไม่ต้องเงียบเหงา มีนักเรียน มาที่โรงเรียนนะครับ มีนักเรียนมา วิ่งเล่นที่โรงเรียน มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศโรงเรียนไม่ต้องเงียบเหงา ทำให้ บรรยากาศโรงเรียน คึกคืนนะครับ อยากให้มีบรรยากาศอย่างนั้นอีกนะครับ รอนะครับ ตอนนี้นับวันรอ ให้โควิด-19 หายไปไวๆนะครับ ถ้าโควิด-19 หายไปไวๆก็ นักเรียนจะได้เปิดเรียนได้นะครับ เฝ้ารอ อย่างใจจดใจจ่อนะครับ คิดถึงนักเรียนเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว คิดถึงนักเรียนมากๆแล้วครับ ตอนนี้ อยากให้โรงเรียน มีนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนะครับ คิดถึงบรรยากาศที่นักเรียนวิ่งเล่นกันนะครับ ตอนนี้ ห่างหายมา 2-3 เดือนแล้วนะครับ บรรยากาศที่ นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ